ไงเจ้าหมา โดยพลังของสวนเราหน่อยที่อัพการ์ดมาขั้นสุดเปิดไป 5,000 Robux อ้าวเฮ้ยเลื่อยไม่ล้นเลยหรือไงเนี่ย เดี๋ยว เม็ดเดียวครับรู้เรื่อง <laughs> แต่ที่หัวเราะแบบนี้นะหัวเราะแบบนู้นไม่ได้นะแบบแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เฮ้ยหัวเราะได้แล้วเฮ้ยเราหายเป็นไข้แล้ว <laughs> โอเคก็เป็นหลักฐานนะครับว่าเรายังหายไม่หายไข้ทีนะครับเดี๋ยวสัก 2-3 วันนะครับกินยาพาราไปแล้วประมาณ 3 เม็ดนะครับเช้า 2 เม็ดตอนเย็น 1 เม็ดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะกินเยอะเกินไปนะ กิน 4 เม็ดเดี๋ยวช็อกตายเอาอ่ะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเรากลับมาเกมการ์ดกันหน่อยนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับผมภูมิใจในสิ่งที่ผมแบบถือมากๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีการ์ดขั้นสุดนะทุกคนเรียกได้ว่าการ์ดขั้นเกือบสุดดีกว่ายังขาดอีกใบหนึ่ง <laughs> แต่เจ้าตัวที่ใบเพิ่ม damage สวนนะครับเราเนี่ยมีเจ้าตัวนี้ครับนี่คือเจ้าไทเทโอนะครับนี่เพิ่ม damage ของแถวเนี่ยมา30เลยนะครับเป็นไงการ์ดสวยมากๆนะครับซึ่งเป็นขั้น3เรียบร้อยนะครับอัปเกรดมา3ขั้นนะครับทุกคนโอ้ เรียกได้ว่าทองอร่ามมาเลยนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่าในการเติมนะครับทุกคนเนี่ยทองอร่ามเลยนะครับแล้วก็ดูการแบบ 3D นะทุกคนโอ้โหชอบมากเลย <laughs> สวยมากเลยนะครับ นี่คือ Legend ไม่ใช่ Legendary เป็นแค่ระดับ rare นะครับแต่ว่าความเทพเนี่ยอยู่ในระดับ Legendary ได้เลยนะครับเพราะว่าเวล3แล้วขั้น3ไม่รู้ว่าไปขั้น4ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราพูดว่าฟาร์มเรื่อยๆไม่ได้ต้องเรียกว่าเติมไปเรื่อยๆเลย <laughs> จนกว่าจะครบนะครับขั้น4ขั้น3 3ตัวกลายเป็นขั้น4นะครับไม่รู้ว่ามีไหมนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นสีทองแล้วถ้ามีขั้น4เนี่ยน่าจะเป็นแบบ rainbow นะ <laughs> รอดูได้เลยนะทุกคนไปกันเรื่อยๆนะครับซีรีส์ Plants vs Brainrot นะครับไม่ใช่ซอมบี้นะ <laughs> อย่าเพิ่งพูดผิดตัวที่2นี่คือเป็นระดับ shiny นะครับ shiny epic ทุกคนอย่างบ้าเลยแต่ว่าเป็นแค่ขั้นแรกนะครับเพิ่ม damage มา22นะครับเห็นไหมแรงยังเพิ่มมาเยอะกว่าอีกนะก็นะอันนี้ขั้นแบบเกือบสุดท้ายไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น legend เป็น shiny เนี่ยเป็น shiny epic นะครับไม่ใช่ shiny legendary ใบที่3เป็น shiny epic อีกใบหนึ่งครับเพิ่ม lucky มา 75% หรือเรียกง่ายๆว่าเราเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยนี่เหมือนใส่น้ำยานี้นะครับตลอดเวลานะความเทพระดับนั้นโอ้โหพี่แกให้พิซซ่ามาเลยโอ้ขอบคุณเอารับไม่ทันและอีก2ใบนี้ก็คือเป็นยังเป็นใบที่อ่อนดอยนะทุกคนนะเป็นขั้น2ที่ตี25 brainrot นะครับทั้งคู่เลยเมื่อตีครบ25 brainrot เนี่ยเขาจะเปิดท่าไม้ตายเข้าขั้นนะครับทำให้พืชของเราเนี่ย3ตัวนะอันนี้2ตัวอันนี้1ตัวนะครับแบบสุ่มทำให้แบบ damage แรงขึ้นแบบไวบอดนะครับเนาะอันนี้คือแฟนซี่นี่คือแบบเกี้ยวกาดส่วน rage นี่คือโกรธผมไม่รู้ว่าต่างกันยังไงนะ <laughs> อาจจะแบบ damage เพิ่มขึ้นอีกตัวนึงตีเร็วขึ้นนะประมาณนี้นะครับอัปเดต มา ไม่ใช่เปิดการ์ดครับใจเย็น <laughs> วันนี้ผมไม่ได้จะมาเปิดการ์ดเพิ่งหมดไป 5,000 Robux วันนี้นี่10,000 Robux ได้แล้วมั้งนะครับหลายเกมอยู่ด้วยอ่ะยังเหลืออีกนิดนึง <laughs> ไม่เติมไม่เติมล้อเล่นไม่เติมเพราะว่าเราเนี่ยได้เจ้าตัวนี้มาเพิ่มเติมนะครับเจ้าตัว damage นี่เจ้า King Lemon Seed นะครับ King Lumine ด้วยนะเป็นแบบ feel ญี่ปุ่น King Lumine นะครับ Seed ได้มาตัวหนึ่งตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนะครับโอ้โหตอนนี้เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วก็เรียกได้ว่าเมื่อคืนมี FC นะทักมาบอกผมอยากจะขอบคุณ FC คนนั้นมากๆมากๆเลยนะทุกคนผมกำลังเลื่อนโทรศัพท์อยู่อะทุกคนนี่ครับ CGG 1412พี่ครับต้นใหม่มาขายครับขอบคุณมากขอบคุณที่สุดเลยทันเพราะว่าน้องเลยผมพิมพ์อะไรไปเนี่ย <laughs> ตอนนั้นน่าจะง่วงนอนแล้วตอนนั้นเนี่ยไข้กำลังแบบมารุนแรงเลยนะครับทุกอย่างเบลอไปหมดแล้วตอนเที่ยงคืนนะแต่ว่าผมนะครับก็ยังไม่มีเขาเรียกว่า ยังมีสติพอที่จะเข้ามาเล่นเกม Roblox คิดดู <laughs> ผมชอบเล่นเกม Roblox แค่ไหนเชียวครับผมโอ้โหดูมาเท่มากนะมาแล้วก็จากไปแบบเท่มากๆโอ้โหแล้วดูเสื้อนี่มันเสื้อ iucc นี่ครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยดูแสง <laughs> แสงมาแบบตรงจังหวะมากๆ iucc นะครับแล้วก็ iucc shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะไม่ว่าจะตัวที่แบบเป็นพืชสายโจมตีนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวผลิตเงินนะครับมีหมดมี rebirth ด้วยนะสำหรับใครที่แบบ rebirth ยังไม่ตันแล้วก็เจ้าหมาต้นเกมเนี่ยที่ผมฆ่าได้เนี่ยมี rebirth ตั้งแต่เวล1ถึงเวลหมาเลยนะครับ <laughs> หมา3หัวนะครับทุกคนก็จะฟาร์มหมาได้แบบไม่จำกัดนั่นเองนะ ฝากกันด้วยนะครับนี่หมาผมก็เทพระดับหนึ่งนะนี่ถ้าเป็น rainbow นี่ก็คือยังติด กับพวกนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่ตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ก็น่าจะโหดที่สุดนะครับโหดที่สุดกว่าเจ้าตัวนี้ประมาณนี้นะครับร้าน iucc shop มาเรามาดูน้องตัวนี้หน่อยนะครับเผื่อเขานำโชคเดี๋ยวซักแพ็ค <laughs> สรุปกันแล้วก็ซักแพ็คอยู่ดีแหละมาเราอยากได้เจ้าการนี่นะครับเจ้า 0.05% กับเจ้าตัวยังมีหลายการ์ดอ่ะผมต้องพูดงี้ผมยังมีเจ้าตัว 0.05% ที่ยังไม่ได้แล้วก็เจ้าการ์ดเพิ่ม damage นะครับ 35% นะยังไม่ได้แล้วก็เจ้าตัวแบบการ์ดทำเงินเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ไปดูนะครับว่ามีอะไรหายากสุดแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้มั้ง <laughs> หรือว่าได้ครบแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำ การ์ดเซตที่แบบสลับการฟาร์มเงินนะทุกคนนะเพราะว่าผมเนี่ยมัน <laughs> หมดไฟในการ หาเงินไประดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าดูเขาใช้ dupe กันอะนะครับไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางขึ้นระดับโลกอะเงินเยอะแค่ไหนก็ไม่มีค่านะปัจจุบันก็เลยแบบอยากให้สวนเราเก่งดีกว่าจะได้แบบโจมตีกับบอสเลือด1 ล้านอะไรอย่างนี้นะเราจะได้ FK นะครับตอนนี้ก็ยังขาดอีกการ์ดไปหนึ่งนะขาดแค่ใบเดียวหวังว่าจะมาวันนี้แต่ว่าสักแพ็คพอนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าสักหมื่นสองหมื่น Robux เดี๋ยวค่อยว่าคลิปหน้านะคลิปนี้มาดูเจ้าเลมอนคิงเลมอนคิงโรมาเน่กันหน่อยเผื่อบางทีน้องจะเพิ่มโชคเอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องจะเพิ่มโชคเอาละเราเอาเจ้าตัว เอาเจ้าตัวนี้ออกสักตัวหนึ่ง อันนี้ damage 37,000นะทุกคนเอาฝั่งนี้ออกดีกว่าตัวหนึ่งเนาะ ไอ้อย่างตูมอันนี้คือ buff นะครับทุกคน คือตัวไหนที่ไม่ได้ buff ก็จะไม่มีแสงนะทุกคนนะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมมะม่วงนี้ไม่ได้ buff หรอแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตลองดูก่อนนะใครที่อยากรู้นะครับแต่ละการมีความสามารถใช้แบบละเอียดยังไงนะครับคลิปก่อนได้เลยนะทุกคนนะผมดูอย่างละเอียดมาเรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็ลองดูนี่ครับพอใส่ไม่ครบ3ตัวเนี่ย damage เขาจะเหลือแค่ 30,000 นะทุกคน ฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะ การ์ดใบนี้มันเขาบอกว่าต้อง ขอโทษขอรบกวนนิดนึงนะ เวลาเขาบอกว่าแถวเดียวกันเนี่ยมีพืชอันเดียวกันเนี่ยก็คือจะแรงขึ้นนะครับ 22% ถ้าผมถอดทิ้ง เขาจะ damage จาก 30,000 จะลดลงไหม นี่ครับลดลงเยอะเลยนะจาก 25,000 ถ้าเจ้าแครอทก็คือ 30,000 โอ้โห damage 30,000 ได้ไงเนี่ย นะครับนี่คือพลังของการ์ดล้วนๆนะทุกคนนะจาก 18,000 ถ้าเราใส่การ์ดเจ้าตัวเมื่อกี้ ใส่มานะครับนี่เป็นระดับแบบโอ้ไม่ใช่อันนี้สิ มันจะเป็นระดับแบบ shiny นะครับ shiny ผมโชคดีมากเลยสุ่มได้แบบ shiny มานะครับ นี่ shiny หนึ่งอันใส่ปุ๊บจาก 33,000 กลายเป็น 40,000 โอ้ damage แบบบ้าคลั่งมากอะยับเยินอะตอนเนี้ยส่วนผมเนี่ยคือมันเพิ่มระดับแบบโอ้โห เดี๋ยวถ้าหายักษ์ได้เนี่ยเยี่ยมเลยนะครับแต่แค่นี้ก็พอสู้กับบอสได้ทุกบอสนะครับนะ แต่ว่ายังไม่พอนะมันอาจจะยังแพ้ได้เอาเลมอนมาตัวหนึ่ง ท้ายสุดเลย เจ้าเลมอนโอ้ไม่นานเจ้าเลมอนแค่40นาทีเองเลมอนเลมอนเดี๋ยวต้อง AFK ฟาร์มเจ้าถังน้ำบ้างแล้วนะครับกับระเบิดน้ำแข็งเนี่ยเนาะไม่งั้นไม่พอแล้วโอ้ยมีคนช่วยด้วย <laughs> ไม่ใช่ Grow a Garden นะมันช่วยไม่ได้ มันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้จริงเผื่อบางทีอาจจะเพิ่มโชคก็ได้ เรมอนคิงเรมอนเพิ่มโชคคิงเลมอนเนี่ยรวมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปรวมดูแต่ว่าไม่ใส่นะเก็บตัวเขาแบบสักแบบทั้งแถวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาใส่ด้วยกันเลมอนเขาจะเก่งแค่ไหนเทลงไปเทลงไปอ้อผมมีการ์ดฟรีอยู่ใบหนึ่ง มา โอ้ยไม่เงียบครับอันนี้ ไม่เป็นเล่นไป epic มาเอาละเริ่มวนมาเปิดการ์ดสรุปแล้วคลิปนี้คือคอนเทนต์อะไรน้องเลมอนคิงเลมอนนี่คือ <laughs> เป็นตัวแบบ เป็นตัวสำรองไปเลยมาดูการ์ดอีกแล้วโธ่โอ้ยนี่สำคัญครับอันนี้ตีแรงขึ้นนะครับก็การ์ดอันนู้นนั่นแหละ เดี๋ยวรอไปขั้น3นะทุกคนนะ และ epic มาเป็น mythical นะครับออกมาเยอะขึ้นแมวแล้วกัน เอาละกลับมาวนอยู่ที่การ์ดอีกแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้ระหว่างรอมา <laughs> อีกสักนิดหนึ่งพอแล้วพอแล้วนะวันนี้พอแล้ววันนี้พอแล้ว <laughs> วันนี้พอแล้วเดี๋ยวต้องไปเติมเพิ่มอีกเนี่ยใกล้หมดแล้ว พอแล้ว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 นะครับเรียบร้อย <laughs> เจ้าตัวนี้เจ้าคิงเลมอนคิงเลมอนเนี่ยกลายเป็นตัวสำรองเรียบร้อยกลายเป็นคอนเทนต์สำรองคอนเทนต์หลักกลับมาเปิดการ์ดเหมือนเดิมหามุมแป๊บมาใบแรกมาก่อนเลย <laughs> จะไอเอาเลยอ่ะ โอ้น่าจะมืดเลย rare เปิดอีกแล้วเสีย Robux ฟรีอีกแล้วอุ้ยอุ้ยใช้ได้ใช้ได้อ่ะขอแค่ legendary ตัวหนึ่งน้องเลมอนให้พี่หน่อยได้ไหมเลมอน มา <gasps> โอ้นึกว่า legendary ตอนแรกอ่ะ shiny ก็โอเคครับ shiny ก็โอเคครับ shiny ก็โอเคครับโอ้เจ้าตัวทำเงินเนี่ยเยอะมากๆทุกคนเก็บไว้นะเอาไว้ทำเงิน shiny ระเบิดหรอ เดี๋ยวนะโอ้ใช้ได้ครับอันนี้ตัวระเบิดแต่ว่า damage ไม่แรงโอ้บูมเอเซเดนเดี๋ยว โอ้อันนี้ดีอันนี้ดี โอเค ผมต้องการเจ้าอีกบูมหนึ่งนะบูม damage อ่ะโอเค อีก8ใบครับทุกคน โอเคอีก8แพ็คมา มันต้องมีสูตร ได้อยู่ มา มันต้องมีสูตรสิมันต้องมีสูตรอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไปที่ Easter egg หน่อย แล้วก็สุดท้าย epic โอ้ไม่แย่ครับไม่แย่ มันอยู่กับนกเขาแมวแป๊บนึง นะครับนกเขาคือแมว <laughs> นกเขาแมวเขาแมวนะ นกเขาคือแมวในถ้ำนี้ผมว่ามาแน่นอน <laughs> เขาแมว เขาหมดตังค์แล้ว <laughs> อันนั้นเขาแมวส่วนผมคือเขาหมดตังค์ โอ้เดี๋ยวทำไมภาพมันเหมือนเดิมเลยล่ะอันนี้วนลูปอ่ะหรือว่าอะไรเนี่ยเดจาวูอ่ะ ไม่น่าจะมืดเลย โอ้เดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ตัวนี้ว้าวเพิ่มโชคหน่อยเพิ่มโชคหน่อยอ่ะสงสัยต้องเอาน้องไปรวมดู damage หน่อยลืมเลย damage โอ้โหเดี๋ยว damage คือ30,000นะทุกคน โอ้นี่ขนาดแบบแค่ตัวเดียวเดียวโอ้อย่างโกงโอ้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวหาเก็บแบบเยอะๆเลยนะทั้งแถวเนี่ยโอ้บอกเลยว่าเทพจัดๆมารวมสิใช้เจ้าตัวแมวนะตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ ซูชิซูชิซูชิชินี่ไงมีอยู่ตัวหนึ่ง กลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ งั้นผมสุ่มเลยแล้วกันอันนี้คือแค่ทำพิธีเล่นๆนะ <laughs> ยังไม่อันนี้จริงยังไม่เอาไปรวมจริงนะครับ แค่ขู่ไปเริ่มขู่ <laughs> เริ่มขู่มาเถอะนะขอ legendary ใบเดียวนะครับไม่เอาอะไรมาก ใบเดียวเถอะ เดี๋ยวมันวน loop หรือว่าอะไรเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ เฮ้ย แปลกๆมันมี Easter egg ลับอีกไหม เฮ้ย อันนั้นเขาแมวอันนี้เขาหมา โอ้เงียบมากเลยทุกคนดู เข้าไปไม่ได้ด้วย เหลือกี่ใบละ4แพ็คแล้วครับ10,000 Robux แล้วนะเนี่ยจะ10,000 Robux แล้ว พอ พอไม่เติมละพอละพอละพอละ พอละพอละเห็นมีคนบอกว่าเลมอนบวกโชค 300% เหม็นบวกโชคเลยเลมอนนี่แกขี้โม โอเค โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะเลมอนเก่งมากเลยนะครับ 0.05% โอ้เป็น shiny ซะด้วยเนี่ยสิ ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าเป็นระดับแบบ ธรรมดาธรรมดานะทุกคนนะ2ใบสุดท้ายแล้วครับ มันต้องมาบ้างเนี่ย ชุ่ม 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 ชุ่มโอ้ตัวนี้เอาไปรวมได้เก่งเก่งเก่ง อ่ะใบสุดท้ายละผมจะอยู่กับน้องรวมกันเราอยู่ และหมดเรียบร้อยครับวันนี้ ไปชุ่ม ชุ่ม ชุ่มชุ่ม ปั๊ม โอ้ deal damage แรงขึ้น ตอนเป็นน้ำแข็งอันนี้ดีอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะ โอ้ยนี่ดีมากเลยทุกคนเป็น combo น้ำแข็งเจอกันคลิปหน้าดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาเติมอีก คลิป <laughs> หน้าเดี๋ยวมาเติมอีกนะครับเป็น combo น้ำแข็งแล้วกันคลิปหน้านะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคบวกโชคก็บวกนิดนึงแล้วกันเพราะมันก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะครับเอาเจอใหม่คลิปหน้าครับเจ้าเลมอนก็เก่งอยู่เดี๋ยวรอเก็บไปครบบ๊ายบายครับ